สวัสดีครับเพื่อนๆกลับอีกแล้วนะครับกับรายการเพไปเรื่อยวันนี้นะครับมากับเรื่องคิเมซุโนะไยบะหรือดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับ ก็จากกล่องนะครับเป็นสีเขียวเนอะวันนี้เป็นค่าย Nirenstudio นะครับเป็นตัวอะไรเอ่ยตันเตรน Uzui Tengen นั่นเองนะครับคือเสาหลักเสียงนั่นเองนะครับที่เป็นนินจาเนอะนี่ในภาคหอนางโรมนะครับก็ ใน Netflix ก็จะมาแล้วนะครับใน อี พี ถัดไปนะครับก็วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่าสวยงามขนาดไหนนะครับก็ในกล่องนะครับก็จะมี นี่ book มาให้นะครับเป็น guideline นะว่ามีชิ้นส่วนอะไรบ้างประกอบยังไงบ้างเป็น step by step นะครับน่าสวยงามเนาะ ก็ เดี๋ยว ไปดูกันนะครับว่าภายในกล่องนะครับมีอะไรยังไงนะครับไปเลยครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มประกอบกันเลยนะครับ ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Uzui Tengen เสาหลักแห่งเสียงนะครับสวยงามมากครับเพื่อนๆก็ยังไงวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนเพื่อนฟังนะครับสามเรื่องเช่นเคยนะครับองค์ประกอบภาพรวมเนอะการประกอบแล้วก็การลงสีและการประกอบนะครับมาที่เรื่องแรกครับภาพรวมองค์ประกอบภาพรวมเนี่ย บอกเลยเป็นเป็นการจัด composition ที่ดีมากครับ pose สวยงามคือสามารถมองได้สามร้อยหกสิบองศาเลยครับสวยมาก ซึ่งบอกก่อนครับตัวนี้สามารถเปิดไฟได้นี่ขนาดไม่เปิดไฟนะครับสวยมากสวยในทุกมิติเลยบอกเลยว่าเฮ้ย part ตรงนี้ผมให้สิบเต็มสิบเลยครับความ create นี่สุดยอดครับส่วนมาเรื่องต่อมานะครับการลงสี การลงสีนี้ต้องชื่นชมนี้เลยเลยครับว่าลงสวยมากครับทั้งบ้านไม้เนอะ เนี่ยครับโคมไฟต่างๆในป้าย โหแบบ โคในหอนางโลมนี่สวยมากครับแล้วต้นไม้นี่สวยสวยครับ คือลงแล้วดูเป็นการ์ตูนแล้วหมอกควันนี่คือใช่เลยอ่ะคือใช่เลยผมบอกเลยแล้วก็มาดูที่ตัวละครนะครับอูซุยนะครับ เนี่ยมี texture ต่างๆการลงสีเก็บรายละเอียดค่อนข้างดีครับในวงแหวนที่ อ่าตรงตรงตรงแขนนะครับแล้วก็ตรงหน้าตาอูซุยนี่เก็บรายละเอียดได้ดีมากครับตรงปลายดาบ ทั้งผ้านี่ดู texture นะครับมีหมดครับ โหสุดยอดครับใบไม้นี่นี่นี่สวยงามครับการลงสีผมให้เลยนะครับสิบเต็มสิบสวยครับคือชอบมากแล้วส่วนมาเรื่องการประกอบนะครับไม่ยากเลยครับแถมมี manual มาอีกคือการประกอบนี่แน่นทุกจุดผมบอกเลยคือประกอบดีมากครับ คือบอกประกอบไม่ยากเลยครับแป๊บเดียวเสร็จซึ่งผมบอกเลยผมให้สิบเต็มสิบเช่นกันนะครับคือเฉลี่ยแล้วไม่ต้องเฉลี่ยเลยครับสิบเต็มสิบไปเลยครับตัวนี้คือควรมีไว้ในครอบครองอย่างอย่างแท้จริงนะครับตัวนี้อูซุยจัดมาครับเพื่อนๆจัดไปก็รีวิวให้คะแนนไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวยังไงช่วง ก่อนช่วงท้ายเนี่ยผมจะมาบอกทริคในการเปิดไฟให้ดูนะครับว่าตัวนี้เปิดยังไงนะครับ นี่แต่ละนะครับก็ใส่ถ่านเรียบร้อยนะครับข้างใน นี่เขาก็จะมีวงจรอย่างนี้ให้นะครับ แล้วก็ใส่ถ่านเข้าไปนะครับ มันจะเป็นใส่ถ่านนะครับนี่ซึ่งใช้ใช้ตัวไหนเดี๋ยวผมจะบอกมาให้นะครับตัวไหน นี่ครับเพื่อนๆจะเป็นรุ่นนี้นะครับถ่านยี่ห้อนี้ไปหามานะครับทั้งหมดแปดก้อนมาใส่นะโคมไฟสี่อัน เช่นเคยครับสเต็ปคือพอใส่เรียบร้อยแล้วเคาะครับนี่เคาะก็ติดแล้วครับ นี่ก็เสียบเข้าไปครับทุกอัน เสียบเข้าไป นี่เคาะปุ๊บ นี่ครับ นี่แล้ววงจรไฟมันคือจะกระพริบนะครับ วงจรมันจะกระพริบเหมือนเป็นโคมไฟ หอนางโลมจริงๆครับสุดยอดนี่ทุกอันเลย เคาะ นี่วงจรไฟมันกระพริบกระพริบ นี่ก็โหสุดยอดวงจรนี่สุดยอดครับ ปึ๊บ ก็ติดทั้งหมดสี่อันนะครับ ก็จะมีโคมไฟทั้งหมดสี่อันนะครับ นี่ ทุกอันคือเป็นวงจรกระพริบหมดเลยนะครับ แม่เหล็กค่อนข้างดีครับ ดูดดีมาก และตอนสุดท้ายนะครับ นี่เดี๋ยวผมปิดไฟให้เพื่อนๆดู นี่นะ ทีเด็ดสุดท้ายคือ อึ๊บ เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีปลั๊กเสียบครับ ด้านล่าง แล้วเราก็เปิดวงจรไฟปุ๊บ นี่ สวยงามมากครับ ก็จะเป็นรูปข้างในเป็นผู้หญิงนะครับ ในหอนางรมคือภรรยาของอุซุยนะครับ ถ้าใครเคยอ่านการ์ตูนแล้วเนาะ นี่ จะเป็นภรรยาทั้งสามนะครับ อุซุยนี่คือเมียเยอะมากครับ ยังไงก็ หากวันนี้นะครับ มีข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับ ก็กราบขออภัยไว้นะเช่นเคยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเนอะว่าตอนต่อไปอ่ะ ผมรีวิวตัวอะไรและเพย์ไปเรื่อยกับตัวไหนนะครับ ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย